เฮ้ย แต่ดอกงามๆ สวยจ้ะ
มากมาก Woho! Yeah. <laughs> Twin. Jävlar, ändå 5-6 kilo.
มิเก
มากมาก
<laughs> ไป let's go.
Yeah. Oj.
โอ้ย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  ตาที่สองมุดต่อจ้าทุกคนจ้า มุดเข้ามาถึงได้ถึง5นะ5 วิซ้ำทุกคนเอ้ย พออีกแล้ว โอ้แฮะมิเก้โอ้โห อุ้ยโยโยโยยอุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคน ที่บ่เห็นดอกนี่จ้าเบิ่งข่อยเอากระตาตั้งหัวเห็ด โอ้ยหมูเจ้าเอ้ย อุ้ย อุ้ยสองดอกหมูเจ้าเอ้ยว้ายเจตฟีน ไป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 ต่อจ้ะทุกคนอ้ายบอกสวย มุดปุ๊บพ่อปั๊บพี่น้องเอ้ยเห็ดมันหลายโพดหลายโพดถ้าฝนตกหลายๆนี่แห้งหลายค่ะจะขึ้นมาเป็นแบบพืชเป็นพืชเนาะถ้าใครดูปีที่แล้วเนาะจะรู้ว่าป่านี้มันแบบทั้งสวยทั้งเยอะจ้ะทั้งหลายทั้งเห็ดออกหลายคักจ้ะนั่นนี่อย่างนั้นใส่ละไอ้ What is it? Är du plocka? Plocka färdiga? อือฮึโอ้โห jättefin เหรออืมอ้ายเก็บไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ Jättefin โอเคบ่เห็นกันด้วยจ้ะได้ยินแต่เสียงเดี๋ยวนี่นี่เอซิงพุ่นอ้ายลังโอ้ยโยโยโยอยู่ทางพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยงามมาจันแล้วว่ะเอ้ยโอ้บ่งามจ้ะนี่ได้บ่มันจะเป็นแน่หมดสิทธิ์จ้ะขออภัยเด้อยืนต้นตายไปต่อยังจ้ะ <laughs> สนอสไอ้ลังบอกเขามาโพดที่ในหานาทีสิเต็มตายอีกแล้ว บอกให้เอาถุงมามาบ่ล่ะเอซิโยอ่า hämta påse. Är du hämta påse? Vad fan?
ไม่ได้เอาถุงเข้ามา ไอ้ลังบ่ ถุงบ่มีว่าซั่น อันนี้จ้ะทุกคนจ้ะ
Vad var den?
โอ้ย สวยจ้ะ
Mack, mack! Jättebeautiful.
Jätte beautiful.
Kolla dem.
Jättefin. ไอ้ลังได้ดอกงามๆจ้ะ
Jättefina. Det är ett halvt kilo.
นี่คือตะกร้าที่2นะจ๊ะ EP 2จ้ะ ไป มุดอ้ายมุด โอ้ย นี่จ้ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นป่ารกๆจ้ะ มุดกันจนเมื่อย อ้ายข่อยว่าเห็นหมองนี่พี่น้องสี่ดอกขึ้นเลี้ยงกันลายสาย โอ้ย อ้ายข่อยว่าเห็นหมองนี่มันเจ้าเบิ้ง งามคัก โอ้ย แต่ดอกงามๆ เนี่ยสี่ดอกจ้ะ โผดโพโผดโพ โอ้ย นี่จ้าทุกคน ฮะ โอ้ย ที่เป็นดอกจังสี่ทุกคน เป็นแตกๆ ฮะ เห็ด มันบ่ได้น้ำเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่ต้นเห็ด <coughs> อยากจะออกก็อยากออก แต่ฝนบ่ตกนะจ๊ะ จ้า อุ้ย3 ดอก4 ดอก มามามา เห็น2 ดอกนี่ก่อนเดี๋ยวพาไปอีก คุณอีก ไป เต็มตาหน่อยคอยนี่สิเต็มเร็วปะโท ตาใหญ่กับพังเนาะจ้ะเนาะ อุตส่าห์อัน เตรียมตาใหญ่มาอย่างดีจ้ะทุกคน มันปัดพังซะ ต้องไปซื้อไม้จ้ะ มีอีก มีอีก โอ้ มีอีก มีอีก ปุ่นปุ่น เปิดเห็ด เปิด เปิดเปิด มาดอกนี่ ปุ่น เปิดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมือเจ้า งามคักจังเนี่ย ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ไปต่อ นี่จ้า ดอกนี้ได้ไหม เดี๋ยวจะพาไปมุดอีกตรงนึง ตรงอีก โอ้ย มันเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ เห็นบ่ โอ้ย ทาสกินไปเคิ่งดอก ขี้ฮ้าย บ่งามจ้ะ ดอกนี้ ไป มีอีกไหม มีอีกไหม พุ้นแม่นเห็ดบ่นั่นน่ะ พุ้น แม่นอีหลีจ้ะทุกคน ที่มองมาแต่ไกลๆ ที่ว่าคือเห็ด แม่นอีหลี ดอกตะเอางามงามจ้ะ เบิ่งมือจ้ะ มันหกแบบนี้แหละจ้ะ มันหมุนยาก ที่บอกว่ามันหมุนยากนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว หมุนไปนำกัน หมุนไปนำกันจ้า เจ้าจะได้เห็นบรรยากาศการหาเห็ด <laughs> การมุดนะแต่เนาะ การมุดหาเห็ดมันยากลำบากบ่หรือว่าง่าย นี่จ้ะ ใกล้สิเต็มตาน้อยแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ EP ที่ 2 ใกล้จะเต็มตาน้อย ตาน้อยเนี่ยเต็มเร็ว <laughs> โอ้ย มีอีกบ่เห็ด โซนนี่ออกห่างๆ จ้ะ โซนนี่บ่คือโซนทางพุ้น นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นห่างๆ แล้วจ้ะเนาะ งามนี่จ้ะนี่ โอ้ย เต็มแล้ว เต็มตาน้อย EP 2 <laughs> EP 2 ได้ตาน้อยแล้วจ้ะ ไป มุดต่อจ้ะ มุดต่อ โอ้ย เมื่อย เมื่อยนำมุดนี่แหละทุกคนเอ้ย ป่ามันหก อ่ะ ต่อตรงนี้จ้า มีจักดอก โอ้ โอ้ย โอ้ จ้า เอาโลดเอาไปกินเอง มีอีกบ่ เบิ่งจ้า นี่นี่ โอ้ย เบิ่ง ฮอยสัตว์มากินแทะ ดอกมันไปกิน สัตว์แทะ เหลือดอกนึงจ้ะ ดอกนี้ อันนี้กะ ทาสกินจ้ะทุกคนจ้ะ ไป นั่น ข้างบนนั่นเห็ดบ่นั่น โอ้ย เห็ด เด่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี ที่ว่าใช่ที่ว่าใช่ ไปไปไป มุดยากจังน้อยเด้อจ้าที่ไปซ่าจังน้อยเดี๋ยว เราจะมา มุดตรงไหนล่ะทุกคน โอ้ยแม่นอีหลี ไปจังไดล่ะโอ้ย เดี๋ยว ปั๊บ มา นี่ ดอกนี้ก็สวยจ้า นี่ เต็มแล้ว เต็มตาแล้วจ้ะ ตาหน่อยเต็มตาแล้วไป มีอีกไหม ที่ว่าใช่แหละทุกคน ขึ้นอันนี้เป็นเนินเขาจ้ะจ้ะ ขึ้นทั้งเขา ตุปุ ดอกน่ารักเลยจ้ะ อ้ออ้อ ซ้ำนี่แหละจ้ะขายฝรั่งมากิน ไซส์เนี้ย ไป หุ่นแม่นเฮ็ดบ่เนี่ย ไปไปไป ต่อตรงนี้จ้ะ โอ้ ทุกคนเลย เห็ด ไปเบิ่งนะจ้ะ ตรงเบิ่งดีๆ มุดตรงนี้หกคัก โอ้ย นะ ต้นตานี่ยังอีกตาหนึ่งเลยจ้ะ เอามาสองตา
Oh my God. Beautiful มากมาก สวยเหรอ Karl Johan สวยมากมาก Oj, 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 oj. Oh my God. Oj, oj, oj. Twin. Oh, Bati two. First. Oj, oj, oj. Yes, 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 yes. <laughs> First this year.
โอ้
มาตัดขากันจ้ะ EP ที่ 2 ได้ตาหน่อยนึงจ้ะทุกคนจ้ะ โอ้ย อันนี้ที่อ้ายหรั่งพ้อเนาะจ้ะนะ ดอกนี่ งามจ้ะ บ่มีหนอน ดอกนี่ หนอนเลยจ้ะ เป็นเสี้ยนดิน คุณ กินเองละดอกเนี่ย ขี้ฮ้ายจ้ะ โอ้ บ่ได้ ถิ่ม จ้า ทุกคนที่ได้ เกือบเต็มกล่องจ้ะ แต่ทิพย์บ่รู้ว่าได้จักโลนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวทิพย์จะต้องเอาไปคัดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งจ้า ตรงนี้ หมานอยู่จ้า หมานอยู่เนาะ
Jävlar, ändå 5-6 kilo.
Mycket?
มาก มาก
<laughs> ไป Let's go.
Yeah.
โอ้ย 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 อ่ะ อ่ะ ไป กลับบ้านแล้วจ้ะวันนี้อ้ายหรั่งแล้วเมื่อยหลาย พากันมาเก็บเห็ดหลังเลิกงานนะจ๊ะทุกคน แล้วก็วันนี้อากาศมันร้อนร้อนฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องจ้ะฮ้อน 30 องศานะแม่นฮ้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะจ๊ะเนาะโอ้ค่ะก่อนจบคลิปของ EP 2 นี้ที่ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Bye bye ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไป bye bye เฮ้ยเด้อ
ที่รับชมครับ